มาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ X-RAY HEROES นะครับก็มาพบกัน การ 1-1 1-1 1-1 กับ
มึงไม่แบนวะ มึงไม่แบนพีเดไว้สัส
1-1 เฮ้ย ปิดไมค์มึงคอน
เฮ้ยได้ตัว
เฉพาะใน clan พวกผมนะครับผม นี่คือการตอนนี้หมุนเลือกตัวก่อนนะครับ ก็คลิกขวาคลิกดูหน้าดูตาครับเอาละครับถึงเวลากดดันแล้วครับผม จะทำยังไงเลือกมาแล้วครับดร.รีพอตเซอร์ครับ กับตัวอะไรวะ อามาดอนนะครับผม ก็มาดูในเกมอะไรนะครับผม ปึ๊บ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  ดูครับว่าเขาจะออกของกันยังไง ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่ การช่วงออกของนะครับ สงสัยจะเป็นคู่รักคู่แค้นกันมาก่อนนะครับตอนนี้ คลิปก็ได้มาชนกันนะครับทั้งสองฝั่ง แต่จะเสียเปรียบที่ว่าอามาดอนนะครับเป็นสายตีใกล้แต่ไม่มี damage ที่จะสู้นะครับผม skill ไปหนึ่งทีครับผมไม่เข้าเลยครับอามาดอนไม่เข้าครับ จังหวะนี้ยิงตีไม่เข้าครับตีสลัดไปหนึ่งทีอามาดอนก็สลัดไม่เข้าเหมือนกันนะครับผม ฟาดครับฟาร์ม creep ครับตอนนี้คุม creep ครับยิงทำอะไรเขาไม่ได้ครับผม โอ้โห ตอนนี้ทั้งสองฝั่งก็ได้ up skill มากันอย่างจ้าละวันครับผม ดูดครับดูดดูดดูครับผม แต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับผม deny creep ไม่ทันครับ วิ่งครับวิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่งฟาดวิ่งตบครับวิ่งตบ skill ไปหนึ่งทีครับ เข้าเป็นหลอดเข้าไปหนึ่งหลอด โอ้เข้าไปหลอดครึ่งครับ สลัดสลัดครับสลัดตีครับ ตีครับเวลซีครับต่างคนโอ้โห ต่างคนก็ต่างจี๊ดจ๊าดกันทั้งคู่ครับ ไม่มีใครยอมใคร ทางฝั่ง ลีเจียนก็ได้ใช้ skill มาแล้วครับ เป็น skill อะไรวะ skill เรียกว่าอะไรวะ เครื่องมือวางเครื่องแม่เหล็กนะครับเอาไว้ดูดนะครับผม เวลาแตกก็จะทำ damage ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแย่ง rune ครับ double damage ครับผมจังหวะนี้ทำยังไงครับทำยังไงครับตีไปเรื่อยๆครับตีครับตบตบครับ ตบครับ double damage ยังไม่ได้กดใช้นะครับ ก็เลยตีไม่ค่อยจะเข้า โอ้โหทั้งสองฝ่ายนะครับ regen เลือดอย่างกระสายน้ำนะครับผม เอายังไงแต่เลือดทุนไปเยอะกว่านะครับผม เลือดมีพันกว่านะครับแต่ฝั่ง ไอโปก็มีเลือดแค่900นะครับก็ อาจจะทำให้อามาดอนตัวนี้ตายยากหน่อย จะสู้ได้หรือไม่ครับอามาดอนนะครับยืนคุม rune ครับผม double damage เอาไม่ได้ขอบอกว่าขอไม่สู้ละกันนะครับ จะไปเกิดการชิงลูน ยิงกันเจ็บมาก จังหวะนี้เวล6แล้วครับผม ลูนแยกล่างครับเฮ้ยลูนวินวอลครับจะทำยังไงครับเจ็บมากครับตอนนี้ ฟาดหนึ่งทีโอ้โหโดนดูครับ เจ็บมาก แต่ก็ไม่เข้าครับ ไม่มีมานะครับเลยเคลื่อนย้ายตัวเองไปไหนไม่ได้ โอ้โหตอนนี้สแมกดาวยัดหน้าไปแล้วครับหนึ่งที แต่อามาดอนก็สแมกดาวลิตอรีพอสเซอร์ครับไปแล้วครับไม่มีมานาทำยังไงครับ ตบครับตบครับตบตบครับตบเนียนๆครับ ทำยังไงครับทำยังไงทำยังไงดีตบตบแรกครับตบแรกตบหนึ่งทีครับ สะบัด สลัดนะครับ อามาดอนครับตอนนี้เวล7ครับเวล7กันทั้งคู่ครับคุมรูนนะครับตอนนี้จะไปคุมรูนครับ ใครจะได้รูนไปหรือไม่จังหวะนี้ครับตบครับตบ ตบ แบบ ใครได้ครับ ใครได้ไม่มีโอ้อามาดอนได้ครับแต่ไม่ ตบตบครับตบแรกครับเลือดเยอะครับเลือดเยอะกว่าครับผม ทางนี้ ได้รีเจนครับ ตอนนี้ใส่ skill ใส่กันยังยกใหญ่ครับอามาดอนตีแรกครับแต่จะไหวหรือไม่แต่จะไหวหรือไม่ไม่เอาไม่แลกดีกว่าครับผม เอาแล้วครับ ต่างคนต่างก็ตีแลกกันไปครับ ตอนนี้ดร.เดวเซอร์ที่คุมสถานการณ์ด้านฝั่งเขาครับ ตีไม่เข้าครับตีไม่เข้า จะทำยังไง ดูดมาครับดูดมาดูด skill แรงมาก กลับดีกว่าครับตอนนี้อามาดอนไม่กลับบ้านครับยืนคุมเลนต่อครับผม จะทำยังไงครับ จะทำยังไงจังหวะนี้คุมเชิงกันไปก่อนครับผมเตอร์ริพัสเซอร์ครับเวล8นะครับเรามาดูการเงินกันบ้างครับอามาดอนนำโด่งครับ170ครับ แล้วดู EXP ครับเลเวล ก็ล็อกเตอร์ริพัสเซอร์นำไปครับ ตอนนี้ก็สูสีดูดีกันไปครับ ผมครับ แต่เลเวลอามาดอนก็นำขึ้นไป1ครับไป500อ้าว500กว่าครับ จะทำยังไงสลัดคนสิครับ สลัดคนไม่สลัดครับไม่สลัด ไม่เข้าอามาดอนนะครับอามาดอนตัวนี้เป็นตัวที่ถึกมากครับสะบัดตบครับตบตบหนึ่งทีครับ ตบครับ ตบครับ ต่างคนต่างก็ไม่เข้านะครับผมเพราะว่าอามาดอนตัวนี้มีเสื้อกันเวทครับถึงทำไม่ เข้าครับ ก็ไม่กลัวครับ ดูดหันหลังให้ด้วย แต่ก็ไม่จะเข้าจะเข้าครับตบครับ อามาดอนตัวนี้ได้เฮกอามาดอนได้เฮกครับ ตอนนี้ตบครับตบไม่เลี้ยงครับตบครับ ตบพี่บังครับพี่บัง ตบ ตบจังหวะนี้ตบ แต่ก็ไม่ไปครับไม่ตามต่อครับผม ขอกลับบ้านขอกลับไปยืนคุมเลนที่เดิมครับผม เพราะว่าป้อมตีแรงมาก ฟาดไปหนึ่งทีฟาดฟาร์มคีไปเรื่อยๆครับ จังหวะนี้การเงินนี่พุ่งปีดพุ่งปีดนะครับ ล็อกเกอร์ยูพเซอร์ก็ได้ออกส่วนประกอบของแหวนรีมานามาครับตอนนี้ก็ทางด้านของอามาดอนยังไม่ได้มี อะไรซื้อมาครับ โอ้มาแต่ไกลครับผมมาแต่ไกลแต่มานาหมดหลอดครับทำอะไรอามาดอนตัวนี้ไม่ได้เลยครับผม <laughs> 7 นาทีผ่านไปครับผมยังไม่มีการบัตรลัดเกิดขึ้นนะครับผม ตอนนี้อามาดอนตัวนี้ได้ยืนคุมรูนครับ จังหวะนี้ทำยังไงดูดมาหนึ่งทีครับ ดูดไหมครับรูนหายตัวครับ อามาดอนได้ครับตบครับ ตบตบ ไม่เข้าครับตบครับไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำไม ตบแม่งเลย ตีไปไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าสะบัดหนึ่งทีหวัดหาย จะทำยังไงตบครับตบคลิปตบคลิป สลัดขนแรงมากครับ ขอตอนนี้การเงินก็เกือบจะ200แล้วครับผมทางอาร์มดอนตัวนี้ นำโด่งครับนางเลเวลก็นำโด่งเช่นเดียวกันครับผม500กว่าครับผม โอเค ตอนนี้อาร์มดอนตัวนี้ก็ได้สะสมตังค์ไปซื้ออะไรไม่เอ่ยเมื่อกี้เห็นของอยู่
มาเคสได้ยินหรอ
ได้ยิน ซื้อ
ได้ยินมีชาติอ่ะ
เขาโอเคอะ ตอนนี้ทั้ง เลือด1,200
สวัสดี
เลือด1,200ครับจังหวะนี้มีการบวกกันหรือไม่บวกกันอยู่ครับบวกกันอยู่ จะทำยังไง double damage ครับ double damage นกครับนกครับ
โอ้โอ้
ได้ double damage แล้วตีหนักมากครับขอไม่สู้ละกันครับผม อามาดอนตัวนี้
โอ้
อามาดอนทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆเขาแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยครับเขาอยู่เล่นจน
เออไม่ที่มาอยู่ดู
ได้ regeneration ครับ
ตาตาตาสาวบอกว่า
ตอนนี้ใช้อย่างประหยัดครับสะบัดสลัด สะบัด creep ตอนนี้ ถ้าทำการ
No goodies for you.
deny ป้อมไปแล้วครับด็อกเตอร์รีพอเซอร์ตอนนี้เขามาคุม rune แต่ไม่มี rune ครับแต่เพราะว่าอามาดอนตัวนี้ ได้ทำการ ทำ rune อันนี้ไปแล้ว โอ้ตอนนี้เนิร์ดครับตบครับเนิร์ดครับ ตอนนี้จะมีบัตรลัดหรือไม่เนิร์ดตบครับเนิร์ดตบ จะเป็นยังไงบ้างครับอามาดอนตัวนี้จี๊ดมากครับจี๊ดมาก smackdown ไปหนึ่งทีครับตบตบ first the Mary ครับแค่มาแย่ลงไปนะครับ first blood ด้วยอามาดอนตัวนี้ครับเลือด1,300ครับคิสมาแอร์ครับ smackdown กดไลค์ไปหนึ่งที เอาครับมาแล้วครับจะฆ่ามันได้หรือไม่เลือด mana เยอะจริงๆแต่เขาไม่มี mana เลยเอายังไงครับเอายังไงดีเนิร์ดไปหนึ่งทีครับเนิร์ดไปหนึ่งทีเนิร์ดตบครับเนิร์ดตบเอาครับไม่ให้เก็บ rune ตบ ตบตบแรงมากตบแรงมาก ตบตบตบ illusion ครับช่วยกันตบช่วยกันตบเนิร์ดตอนนี้ก็สะบัดตดสะบัดตด ตบครับ ตีหนักมากครับเนิร์ดจะเป็นบัตรขั้นที่2หรือไม่เรียบร้อยครับ 2-0 ไปแล้วครับ อาร์มาดอนตัวดีแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับผม ตอนนี้ได้ออกเป็นฝั่งกันเวทครับผม
มาเคนเคน
นะ
มาเคนเคน
ดูสิครับของเขาจะเกิดกว่าเอาละครับตอนนี้อาร์มาดอนได้เก็บ rune มาครับวิ่งมาครับ
มาแล้วครับเอามอนดอนมีลูนเฮดครับ
<laughs> ไม่มี ไม่มีไม่มี
มีลูนเฮดครับ
ไม่มีเนิร์ดครับเนิร์ดตบครับเนิร์ดตบเนิร์ดตบจังหวะนี้เนิร์ดมากครับเนิร์ดมากจะทำยังไงจะเป็น
ลูนเฮดโหดครับ
skill ตอบโต้ครับแต่ไม่เข้าอาร์มาดอนตอนนี้ ฆ่าไปครับ 3-0 ไปไกลแล้วครับผมจังหวะนี้อาร์มาดอนตอนนี้ถึกจริงๆครับ
โอ้โหไปแล้วครับสามตัวครับ รีบๆครับรีบๆเกิดนะครับ
หันหลังให้ตีครับ สะบัดหนึ่งทีขี้กระจายครับ
ไปครับเอามอนดอนเกิดตายครับหันหลังตีครับ
ข้อเสียของด็อกเตอร์รีพอสเซอร์นี่ก็คือต้องใช้ mana เยอะแล้วก็เป็น skill ที่ ก็พอสมควรฮะแรงพอสมควรแต่ว่า อาจจะสู้อาร์มาดอนนี้ยากนิดนึงเพราะว่าอาร์มาดอนตัวนี้เป็นตัวที่มันถึกมากครับผม เอาละครับอาร์มาดอนตัวนี้ได้เก็บ regeneration ครับวิ่งมาอย่างไกลครับวิ่งมาอย่างไกลทำยังไงครับ skill แรกครับ skill แรก
จะเอาอยู่อีกตัวครับ
แต่ไม่ อาร์มาดอนตอนนี้ ซ่าจริงๆครับชี้จริงๆครับเนิร์ดใส่ครับเนิร์ดตบครับเนิร์ดตบ
ไปแล้วครับคิวแรกไปแล้วครับ ซาครับอามาดอนตัวนี้ซ่ามากครับตอนนี้
ขนาดป้อมยังไม่เว้นครับ damage smackdown ครับ ตบตบ smack ตุ้ม
ใส่สเมักดาวครับไปแล้วครับ
กดไลค์ไปหนึ่งทีครับเต็มหัวครับ เยี่ยมมัดบอลเลยดีครับ นำไปครับ 4-0 ครับ เป็นนัดล้างตาของเขานะครับจากที่เขาแพ้มาแล้วครับ1ตา แต่ก็ไม่หวั่นครับอาร์มาดอนตัวนี้ก็ยังจะบวกเหมือนเดิมครับ skill แรกแต่จะเข้าหรือไม่ไม่เข้านะครับตบตบแรกครับเนิร์ดจะทำยังไงไม่แรกไม่ไปดีกว่าครับผม มันใกล้ป้อมเกินไปครับผมเพราะว่าเขายังมี mana ครับตบสะบัดตบ ตบ จะทำอะไรเขาไม่ได้จริงครับ เนิร์ดเนิร์ดโอ้โห เท่ากันเลยครับหลอด
ป้อมครับป้อม
ไม่สนครับไม่สนใจครับ จะดูดมาต่อครับดูดมาต่อ skill เข้าหรือไม่ กลับเข้าบ้านไปเลยครับตอนนี้อาร์มาดอนตัวนี้จะกลับบ้านไปหรือไม่จะเติมเลือดเติม mana แต่ว่าดร.รีพอเซอร์จะกลับมาทันหรือไม่บิงมาครับมาแต่ไกลจะทำอะไรเขาได้ไหม สงสัยจะไม่ได้ติด Hex ด้วยโอ้โห
มา เอ้ยเอ้ย มันมาแต่ไกลแต่ว่าน้ำมันหมดเลย
เฮ้ยจะทำยังไงครับอาร์มาดอนตัวนี้ตีครับ จะแลกได้หรือไม่ จะแลกได้หรือไม่ จะทำยังไงจะทำยังไงตบ ตบ
วิ่งเลยเหรอ
จะตายจะตายหรือไม่
อ๋อมีรุ่นที่
จังหวะนี้แลกครับแลก จังหวะนี้ไม่มีมานะครับตบครับ ตบจังหวะนี้อามาดอนได้เปรียบโอ้โหฟาดคิวสต็อปเลยครับผม
ตาย
โอ้ 5-0 ไปแล้วครับตอนนี้อามาดอนตัวนี้จี๊ดจริงๆครับ เอาละครับอามาดอนตัวนี้ได้เก็บ regeneration ครับวิ่งมาอย่างไกลครับวิ่งมาอย่างไกลทำยังไงครับ skill แรกครับ skill แรก
จะเอาคิวอีกตัวครับ
แต่ไม่ อามาดอนตอนนี้ ซ่าจริงๆครับจี๊ดจริงๆครับเนิร์ดใส่ครับเนิร์ดตบครับเนิร์ดตบ
ไปแล้วครับคิวแรกไปแล้วครับ ซาครับอามารอนตัวนี้ซามากครับตอนนี้
ขนาดป้อมยังไม่เว้นครับ damage smackdown ครับ ตบตบ smack ตุ้ม
ใส่สเมกดาวครับไปแล้วครับ
กดไลค์ไปหนึ่งทีครับเต็มหัวครับ เยี่ยมมัดบอลเลดี้ครับ เขาเห็น rune ครับเขาเห็น rune เขาทำยังไงเขาเดินผ่านนะ
ยิง
เขาเห็น rune เขาทำไงเขาเดินผ่านไอ้สัตว์นึกว่าไปเก็บ เสียเว้ย
อันที่มันมาเสียมานานนี่บ่ะ แล้ว
มาโหลด
ที่มันมาโหลดอ่ะ
ต้องมีมานาตบครับจังหวะนี้ไม่สนครับไม่สน skill ครับตบ เซตสเต็ปล็อกแรกครับเนิร์ดเนิร์ดตบ ตบตบ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
แล้วก็ smackdown ครับกดไลค์ไปหนึ่งทีตอนนี้อามาดอนตอนนี้คงจะ late ไม่ไหวครับขอตบป้อมไปก่อนตบป้อมไปก่อนตบ creep ไปก่อนครับผม เล่น creep คุยกับ creep คุยกับป้อมไปก่อนครับผมอ้าว frame rate ตกเก็บ double damage มา สลัดครับสะบัดสลัด
เปิดนาเมจครับ
ตบ creep ตบ creep แรงมากครับ ดูดมาครับดูดมาดูดมาถ้าทำไงดูดมาทำไง จะทำยังไงครับด็อกเตอร์รีพอร์เซอร์ตัวนี้ตบตบแรงมากครับตบตบเนิร์ด กลับบ้านไปตบป้อมครับตบป้อม ป้อมแตกไปแล้วครับตอนนี้อามาดอนตัวนี้ก็กลับมาคุยกับ creep เหมือนเดิม ตีเข้าไปครึ่งหลอดแล้วครับผมป้อมอ๋อตอนนี้บ้านใกล้จะแตกแล้วครับผมจะทำยังไงจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีจะ end แล้วครับอีกนิดเดียวจะทำด็อกเตอร์รีพอร์เซอร์จะมากันหรือไม่ ตอนนี้ยื้อเวลาอย่างเร็วหรือยื้อเวลาอย่างมากครับตอนนี้
บ้านแกแตกแล้วครับผม
อามาดอนก็ออกของมาแก้ทางครับผมทาง บ้านแตกบ้านแตกหรือไม่บ้านแตกหรือบ้านแตกเรียบร้อยครับด้วยสกอร์7-1ครับทางอามาดอนก็คิวนำไปแล้วครับผม
บ้านแตก บ้านแตก
ก็สวัสดีครับ